ນີ້ ນີ້ແມ່ມັນ
แม่มัน
ແມ່ມິມ ອັນນີ້ແມ່ມິມນີ້
แม่
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ບ່າວຕັງຂີ້ໂມ້ຊິມາເອົານິມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພາສາມິມຊ້ຳນີ້ ບ່າວຕັງນີ້ເອົາຢາສູບກອກດຽວເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕໍ່ເອົາບໍ່ໄດ້ຍາກ ຢາສູບກໍຈະແມ່ນຢາສູບຜູ້ໃດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັບເອົາ ໄຜ່ກໍແກະໃໝ່ ຂໍອະນຸຍາດແກະຢາສູບກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນໄດ້ແກະ ເອົາຈອກກ່ອນເນາະ ລືມ ບ່າວຕັງຂີ້ໂມ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູບຢາສູບເອົາກອກດຽວເທົ່ານັ້ນ ໂອ້ຍ ບ່າວຕັງໃສ່ມົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກສູບຢາສູບບໍ່ເປັນສະໝັກສະໝອດ ໂອ້ຍ ຖືກຂະໜາດມັນ
อุ๊ย
ຕັດອອກໄປ ຕັດອອກໄປ
เครื่องข่อย
พายพายไปกู้เครื่องให้ก่อนจะนะพาย ไม่ใช่ปะ
ผ้าห่มข่อย
โอ้ยฝนตกกันนะ มาใกล้ๆโอ้ยกูคิดว่าแม่งบกหางกูตกใจหมด นี่แหละพี่น้องเอ้ย พอตังใส่มุ่นแล้วบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ส่งใส่เสื้อ เดี๋ยวสูบกอกเดียวเท่านั้น บ่ได้โม้
แม่ดูไม่จับเลย หมูมา
อุ้ยหัวหนักมัน
กินมัน ป๊า
ด้อยลูกด้อย
ทุกคนเลย
นี่ห้างมิ่มลูกห้างมิ่มนี่ห้างมิ่ม
เคยเห็นแล้วป๊า
อืมนี่พี่น้องเลย
ตาไม่เห็นป๊าก็เคยเห็นแล้ว
ไป
อืม อืมดีมาก
หัวอย่าเอาไปแทงที่แหละ นี่ลูก
มัน
อ่า บ้านนี้ก็สิ เอาแยกหัวหน้ากับอันนี้มันเนาะพี่น้องเนาะ พอตังบ่ได้ยากเอาเพิ่งเอามิ่มเลยพี่น้องเอ้ย เอาง่ายๆก็อยู่หน้านี่คันบ่มียาสอกยาสูบไปก็
ไม่ เออป๊าป๊าไม่เอาไว้ป๊าป๊า
ไปก็หักกกเอาเลยเนาะลูกเนาะ
ไม่เอานะ
เออมิ่มลูกมิ่มอันนี้อันนี้แม่มันนี่
แม่มัน
เอามาให้เบิ่งไกลๆดู นี่นี่แม่มัน
แม่มันป๊าป๊า
อืมแม่มิ่มลูกอันนี้แม่มิ่มนี่
แม่มิม
อืม
แม่มิม แม่มิมเหรอ
กินบ่กินบ่ป้าป้าให้กินกินบ่
อืม
นี่ป้าป้าให้กินได้ลูกได้ป้าป้าเอาออกก่อน หักเอาดอก เนื้อ เออได้กินอยู่ได้กินอยู่ได้กินอยู่
จะกินดูไปดิ
เออป้าป้าเอาเนี่ยโตน ตัวก้อนมันออกก่อน นี่ ตัวใส่กับมันโอ้พี่น้องอะ
อยากกินหรอป้า อยากกิน
เออไม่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 อยากปะ อืม หวานบ่
อืม อืม
แซ่บปะ
ผู้ใด ผู้ใด
เฮ้ยนี่ไงครับ เอามามาลูกเอามาจิบตัวน่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ลูกนะนี่นี่ อ่ะ อ่ะ เอามั้งมามาแล้ว
อืม
เห็นปะ
ขนมอม
มามาแล้วมาลูกมา
ขนมอมแล้วปะปะเนาะ
อืม มาเอาถ่ายไกลๆก็ได้ครับ อืม นี่หากออกพี่ดอก
จะกินได้ปะปะ
อันนี้ก็เฮาท่าหัวหน้ามันใส่ อันนี้น้องเมียญาติเนาะกับบ้าตังก็เลยไปเอาออกอยู่ตั้งหัว
ปะปะ
บ่นอนนี่
น่ะ
นี่
ใส่
อืม
ใส่มัน อะบังบังบัง
ได้นี่ปะ
บัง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  มันใส่มันนะปะปะ
อยู่ใส่แมงบ้งนะลูก
นี่นี่
โมเมนแมงบ้งลูก โมเมนแมงบ้งอันนี้นะลูก
ใส่
อืม
ใส่มัน ใส่มันได้ปะปะ
อืมจำกินกับข้าวก็แซ่บพี่น้อง ก็โอ้โหหน้ามันย่อยปกปกปกคือว่าอยู่พี่น้องเลย
น้ำ นี่ นี่
อู้ ขันปลาไว้โดนกว่านี้แห้งพี่น้องเลยหัวหน้า
น้ำ ปะ
อะไรลูก
นี่นี่
อืม เดี๋ยว จะข้าวยังหน่อยบ่ตังแหนพี่น้องเด้อ
อืม ปะ
อยากบ่ลูกอ่ะ อืมลูกหลานกัน
อยากกินไหม
อืมมึง
ยังไม่กินก็กิน
อืม
ก็กินก็ได้
อืมได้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 
ตามหน้านี่เลย ตามหน้ามาปะปะ
กินอะไรมันจะแหบคอเลย อืม อืม
ทางหลัง
<laughs> อืม เอาลิ้นเลย
เออ
น้ำลาย หืม เดี๋ยวจะนำมากันนี่
ไม่ไป เปื้อนไปเลยน้ำลาย
เอาคำมาไกลๆด้วย อืมเจ็บแล้ว อืมก็จะแม่นมันแสบ
เขาจะว่าแซ่บเนาะ
ถ้าประหยัดน้ำมันในปักหัวยำบวยบวยบวยเบิดกะก้างไปแล้วพี่น้องเลย
แม่น้ำแหละ
อืม เค็มเค็มเค็ม
ชิจ้ะ
อันเนี้ย
ไม่กินข้าว
ใช่ปะ
ก็จะไปถึง
อ้าวผ่านโอเคแสบแห้งพอแล้วลูกมันแหบคอ นะพี่น้องจะท่านเอามาใกล้ๆเพื่อน
อันนี้
หืมอืมอืมจันป้าป้าป้อนลูก
เอาจะให้ตี
กูคิดว่าแมงวันพี่น้องเอ้ยบ่แม่น เอามาใกล้ๆเพื่อนมาใกล้ๆอืม นี่นี่พี่น้องสิฮักอันนี้ จำพี่น้อง นี่ ยำแตกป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 กนู้
หาเด้อหาลูกให้แม่เลย
นี่นี่กล้วยกับหนามมันมันเอาเข้ามาใกล้ๆสิ
น่า
อู้ตัว วับวับวับ ก็จะนมูสิขี้เดียด อืม
กิน
หวานกล้วยเลย
หวานเจี๊ยบ
อืม เอาพอกินมั้ย เอาลงอ่ะ พ่อเดี๋ยวมันจะแหบข้อลูกพ่อละไป นะก็จะจบคลิปลงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ตังขี้หมูเอาเผิงเนาะพี่น้อง อ่ะบ่หลายดอกเอาทำนี่ก็พอแล้ว อ่ะปิดคลิป